นะ สำหรับช่องทางที่ท่านจะได้ติดต่อกับเจ้าของรถผู้ขายนะครับ ก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่แหละครับ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่เรานำเสนอมันก็มาจาก Facebook Marketplace นะครับ ที่นี่มีแต่ของดีๆจริงๆนะฮะก็ รายละเอียดก็จะมีอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ เจอชื่อผู้ขายโปรไฟล์ผู้ขายท่านก็สามารถเข้าไปใน Facebook แล้วก็ พิมพ์รายชื่อของเจ้าของผู้ขายเข้าไปได้เลยครับก็กด search ก็จะเจอเขาเองครับ แล้วก็ message หรือถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อไปหาเขาได้เลยนะครับผม คันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งรถวัยรุ่นยอดนิยมกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่า ไปไหนก็เห็นอยู่ตามท้องถนนทั่วไปนะครับ แต่จะยกตัวอย่างมันก็มีพวกอะไรนะ Honda Civic EG EF EK ES ถ้าเป็น Mitsu ก็ตระกูล Lancer E Car ท้ายเบนซ์ใช่ไหมฮะ มีอะไรอีกอะ ฮะ <laughs> โตโยต้ากับสามห่วงนะแคมรี่นะ อะไรนะท้ายโด่งใช่ไหม ตาเพชรแอคคอร์ดนะท้ายก้อนปลาวานงูเห่าใช่ไหมฮะ แล้วก็ อะไรอ่ะ อีกเยอะเลยนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มรถที่ยอดนิยมวัยรุ่นเขาละ <coughs> ด้วยความที่ ผ่านอายุอานามมาพอสมควรนะ ก็ได้รับการปรับปรุงใช่ไหมฮะ คือเริ่มจากราคามันถูก แต่อะไหล่มันเยอะเต็มตลาดนะ แล้วก็ทันสมัยก็ได้รับการดูแลเอาไปแต่งอันนู้นอันนี้เยอะแยะไปหมดทั้งเปลี่ยนเครื่องมั่งเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียน เปลี่ยนสายไฟ เปลี่ยนติดทับเฟรมปีกนกกองเปลือยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทำสีให้แบบมันเป็นงานศิลปะแล้วอะ create สร้างสรรค์รถในแบบของตัวเองคันเดียวในโลกนะฮะมา